เรื่องเล่าเช้านี้ 6:52 น.ก่อนจะไปดูการเมืองกันท่านผู้ชมครับยังต้องมีควันหลงที่ต้องติดตาม
ค่ะ
เหตุการณ์สะเทือนขวัญก็คือวินมอเตอร์ไซค์ชื่อโบ้หรือสมชายอายุตั้ง54แล้วนะ ก่อเหตุไปยิงแม่ยาย ที่ตลาดดิกแดก ในท้องที่หลักสี่ แล้วก็เข้าไปต่อที่ซอยแยกวัฒนะคือตลาดเดียวอยู่ปากซอยเข้าไปในซอย
ค่ะ
บุกขึ้นไปบนห้องพักคอนโด แล้วก็ไปยิงลูกเลี้ยง ลูกติดของภรรยาอายุ7 ขวบกับ9 ขวบ แล้วก็ยิง
พี่สาวของแม่ยาย
พี่สาวของแม่ยาย รวมทั้งหมดเนี่ย4 ศพที่ตัวเองยิงแล้วก็ลงมานั่งที่ศาลาข้างล่างซึ่งเป็นจุดที่เป็นวินด้วยนี่แหละ แล้วยิงตัวตาย เป็นโศกนาฏกรรม5 ศพที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องไบรท์ เหตุการณ์นี้ สลดจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นยังไง เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของภรรยาซึ่งตามข่าวก่อนหน้าเป็นที่คาดการณ์ว่าเป็นที่มาเพราะนายสมชายหรือนายโบ้ตามหาภรรยาชื่อชมพู่หรือวีรยาอายุ39 ปี เพราะเคยอยู่กินกัน แล้วเกิดเรื่องรา แล้วเหมือนติดต่อไม่ได้ มาตามหาที่แผงลอตเตอรี่ของแม่ยายในตลาดไม่เจอ ก็เลยยิงแล้วก็ไปก่อเหตุจนกระทั่งกลายเป็นโศกนาฏกรรม5 ศพ แต่เมื่อวานนี้ ภรรยาของผู้ก่อเหตุซึ่งจริงต้องเรียกว่าเลิกรากันแล้วดีกว่าคุณวิริยาหรือชมพู่อายุ39ท่านผู้ชม เข้าขอความช่วยเหลือกับคุณปวีณาหงสกุล โดยเล่าเหตุการณ์กับนักข่าวว่าก่อนเกิดเหตุ
อดีตสามีเนี่ยเคยขู่เอาไว้อยู่แล้วนะคะว่าจะทำให้หนูเจ็บกว่าเขาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเจ็บมากกว่าที่หนูทำกับเขาเอาไว้ตัวคุณวีรยาเนี่ยบอกว่าหนูคบกับเขาได้ประมาณ6 เดือนเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุมีคนในตลาดโทรศัพท์มาหาบอกว่าแม่ถูกยิงก็เลยถามไปว่าใครยิงคนในตลาดบอกว่าคนยิงใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ ตนเองก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาป้ากับลูกชายเพราะว่ารู้แล้วว่าน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีปรากฏ2คนก็ไม่เคยที่จะไม่รับโทรศัพท์นะคะแต่สุดท้ายไม่มีใครรับโทรศัพท์เธอเลย
ก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้านอีกตึกหนึ่งให้ไปดูให้หน่อยแต่เขาก็ปรากฏว่า ไม่มีคนเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายตำรวจมาถึง ก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องไบรท์ แล้วก็บอก นี่เดิมเนี่ยคิดว่าจะมารับลูกชายไปกินข้าวด้วยกับลูกสาวนะ
ใช่แต่ว่าป้าบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยเพราะว่าลูกชายต้องสอบอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าตัวบอกนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คาดไม่ถึงจริงๆ ก่อนหน้าวันเกิดเหตุไปรับลูกที่โรงเรียนและอดีตสามีก็ไปดักรอตนเองที่ตึกของป้าใกล้กับศาลาที่เขายิงตัวตาย แล้วเขามากระชากกระเป๋านักเรียนของลูก2 คนจากนั้นก็ขึ้นไปบนห้อง พยายามจะพูดกับเขาดีๆ ป้าก็โทรศัพท์ไปหาแม่ซึ่งก็คือแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยก็บอกให้แม่ใจเย็นๆเพราะเขาพกปืนมา แล้วสุดท้ายชวนเขาออกไปหาอะไรกิน แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อตอนหลังเนี่ยดูเหมือนจะเกิดปัญหาว่าเขาติดต่อไม่ได้
ค่ะ
เพราะมีการเปลี่ยนโทรศัพท์ ก่อนหน้าเนี่ยติดต่อกันได้ทาง Facebook พอเขาติดต่อไม่ได้ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
เขาจะให้หนูกลับมาอยู่ด้วยค่ะแล้วหนูไม่กลับมา เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมาคือหนูหาเลี้ยงลูกคนเดียวลูกหนู5 คนเคยขู่เขาบอกว่าถ้าหนูไม่กลับมาเขาจะทำให้หนูเจ็บปวดมากกว่าที่เขาเจ็บปวดเป็นร้อยเท่าหนูหย่ากันออกไปอยู่ข้างนอกแล้วขนของออกไปแล้วคือ หนูบล็อกไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เขาแต่เฟซหนูยังไม่ได้บล็อกทีนี้เขาก็พยายามทั้งโทร ทั้งทักหาส่งข้อความหาทุกวันคือเขาเป็นคนพาหนูไปหย่าเองนะคะคนเราถ้าจะหลอกเอาเงินกันนะคะพี่หนูจะไม่ก่อร่างสร้างตัวด้วยกันมาขนาดนี้เงินที่ซื้อห้องเงินสดเป็นเงินที่หนูได้มาจากที่ติดโควิด ใช่แล้วหนูก็รวมใช่หนูรวมเงินกันซื้อเพราะตอนนั้นน่ะเราจดทะเบียนด้วยกันหนูคิดจะเอาเงินเขาห้องหนูไม่ให้เป็นชื่อเขาหรอกเขาแค้นจากเหตุที่หนูบล็อกเฟซ พอบล็อกเฟซปุ๊บเขาติดต่อหนูไม่ได้ค่ะถ้าหนูกลับมาอยู่คือเขาต้องการให้หนูกลับไปอยู่กับเขา เขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายหนู เขาต้องการให้หนูกลับมาอยู่กับเขาในเมื่อหนูไม่กลับมาอยู่กับเขาเขาก็ต้องการที่จะทำให้หนูเจ็บปวดเพราะเขาส่งข้อความหาหนูว่าเขาจะทำให้หนูเจ็บปวดให้ตายทั้งเป็น ใช่เพราะเขาเคยบอกสิ่งนี้กับหนูแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาจะฆ่าใครสักคนเขาจะไม่เอาไปคนเดียวเขาจะเอาไปทั้งหมดเขาเคยพูดคำนี้กับหนู
ท่านผู้ชมฮะ คือ ในช่วงเย็นเนี่ยตัวคุณชมพู่ แม่ของเด็ก2 คนคือเธอมีลูกติดมา5 คนนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องที่ถูกยิงเนี่ย7 ขวบกับ9 ขวบเป็นเด็กชายทั้งคู่นะคะ
มาพร้อมกับปวีณามาติดต่อรับศพผู้เสียชีวิตทั้ง4 รายก็แปลว่าลูก2 คน แล้วก็แม่ แล้วก็ป้า บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็น เธอก็อุ้มร่างลูกชายคนเล็กอุ้มขึ้นรถมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งด้วยตัวเองเลย ขณะที่เธอบอกอีกทีหนึ่งว่าขณะเกิดเหตุ คือสติเนี่ยคงจะต้องมีสติมากๆเพราะสูญเสียถึงขนาดนี้มันมีข่าวก่อนหน้าไงในทำนองว่า เลิกรา ไปสร้างหนี้สร้างสินเอาไว้ยังไงใช่ไหม เธอก็ออกมาปฏิเสธ ก่อนจะปฏิเสธก็บอกว่าขณะเกิดเหตุจริงๆย้ำอีกทีหนึ่ง มีโทรศัพท์เข้ามานะเป็นเบอร์ของลูกชายคนโตแต่ไม่ได้ยินเสียงสนทนาปลายสายประมาณทุ่มครึ่งแปลว่าก่อนเกิดเหตุ
เธอก็เลยพยายามโทรกลับไปที่มือถือของป้า
ซึ่งก็ถูกยิงในห้องน้ำบนห้องพัก
ใช่ไม่มีใครรับเหมือนกันก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้านให้ช่วยไปดูที่ห้องพักให้หน่อย
ประตูล็อก
ตำรวจเข้ามาตรวจสอบอีกทีก็คือเป็นศพไปแล้วทั้ง3 คนนะคะ
นั่นก็แปลว่าตอนที่นายคนนั้นมาจากวงจรปิดที่เรานำเสนอไปเนี่ย ป้าคงกลัวแล้ว ลูกชายคนโตก็กลัวแล้ว
คงมีการกดโทรศัพท์ไปอะค่ะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงที่ปลายสาย และโทรศัพท์มาหาป้าซึ่งถูกยิงในเหตุการณ์บนห้องพัก3คนด้วยก็ไม่ได้รับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ความสัมพันธ์เธอยืนยันว่าอยู่กินกันมา 5-6 ปีแล้วนะครับไม่ใช่2 ปี และปัจจุบันเนี่ยหย่ากันไปโดยเธอยืนยันว่าฝ่ายชายเป็นคนขอหย่าแล้วยอมจากกันด้วยดีแต่ปรากฏว่าพอหย่ากันแล้ว กลับมาขอคืนดี แต่เธอไม่ยอมคืนดีด้วยกระทั่งต้องหนีออกจากที่พักไปอยู่ที่อื่น ฝ่ายผู้ชายคือนายโบ้ก็พยายามจะติดตามขอคืนดีแต่ตัวเองบล็อกช่องทางการติดต่อแต่ยังคงใช้การติดต่อทาง Facebook เพราะยังต้องติดตามเรื่องทรัพย์สินที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นชื่อของตัวเองคืน4 คัน แต่เมื่อ 2-3 วันก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
เธอบอกว่าเธอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะก็เลยเล่น Facebook ไม่ได้ฝ่ายชายก็เลยติดต่อไม่ได้และนี่น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เขาไม่พอใจสุดขีดแล้วก่อเหตุ
อดีตภรรยาซึ่งสูญเสียคนในครอบครัวถึง4ชีวิตบอกว่าอดีตสามีเป็นคนอารมณ์ร้อน มักจะทำร้ายร่างกายตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ปืนก็ไม่รู้เขาเอามาจากไหนหรือเก็บเอาไว้ไหนแต่เคยเอาออกมาขู่ อดีตภรรยา 4-5 ครั้ง
ทุกครั้งเวลาเขาอารมณ์ร้อนเธอก็มักจะพูดให้เขาค่อยๆใจเย็นลงอะค่ะแล้วเธอก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ถ้าเธออยู่ในที่เกิดเหตุเขาจะไม่ทำร้ายทุกคนแบบนี้
ท่านผู้ชมฮะ เธอบอกนะครับ ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า คือ ยังไงอะ
เหมือนกับทิ้งฝ่ายชายแล้วตัวเธอก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็หลอกให้ฝ่ายชายเลี้ยงดูเนี่ยค่ะเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ขณะที่ทางด้านของ ลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
ก็เป็นลูกของฝั่งผู้ชาย
ใช่ลูกติด
ที่ติดมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
รายนี้บอกว่ายังไงเมื่อวาน
ก็เล่านักข่าวทั้งน้ำตาค่ะบอกอย
ไปอยู่ที่งานศพของฝั่งผู้ชายนะ
ากให้สังคมฟังความจากครอบครัวของเธอบ้างอันดับแรกก็คือยอมรับผิดว่าพ่อก่อเหตุนี้ขอโทษกับสิ่งที่พ่อทำพ่อไปยิงเด็ก2คนทั้งที่เด็กไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แล้วลูกสาวของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าเรื่องมันคือเรื่องชู้สาวพ่อรักฝ่ายหญิงมากแล้วก็หึงมากยอมทุ่มเททุกอย่างให้ฝ่ายหญิงมาโดยตลอดฝ่ายหญิงก็ดูเหมือนเขารักพ่ออยู่กันมา 5-6 ปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนกระทั่งมิถุนายนเห็นภาพใน Facebook ว่าฝ่ายหญิงไปเที่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนกับชู้สาว
ตอนนั้นยังไม่ได้หย่ากัน
พ่อก็เลยรู้สึกว่าฝ่ายหญิงคบซ้อนพอพ่อจับได้ก็เลยขอหย่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่หย่ากันมาก็พบว่าพ่อกับคุณชมพู่เนี่ยกลับมาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ระยะหลังก็มีอีกมีปากเสียงกันอีก
น่าจะเรื่องชู้สาวนี่แหละค่ะแล้วพ่อก็เหมือนกับไม่พอใจที่คุณชมพู่นอกใจก่อนจะหย่าก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้ในใจ
แล้ววันเกิดเหตุในฝั่งลูกสาวของคนก่อเหตุ
เหมือนพ่อเนี่ยออกตามหาชมพู่เพื่อที่จะคุยแต่ไม่พบตัวติดต่อก็ไม่ได้จนกระทั่งมาหาที่คอนโดแล้วก็ไปเจอกับแม่ของชมพู่แล้วพ่อโดนไล่โดยบอกว่าชมพู่แต่งงานมีแฟนใหม่ไปแล้วให้ออกไปพ่อก็เลยโกรธมากบวกกับความแค้นสะสมในใจอยู่แล้วก็เลยก่อเหตุยิงทุกคน บอกถ้าย้อนเวลาไปได้เชื่อว่าพ่อจะไม่ทำร้ายคนอื่นพ่อแค่อยากจะคุยกับชมพู่
เกิดเหตุก็คือน่าจะเป็นเรื่องหึงหวงน่าจะเรื่องชู้สาวอะไรเงี้ยมือที่สามอะไรประมาณเนี้ยค่ะพ่อจับได้ว่าเขามีคนอื่นก่อนหน้าที่จะหย่าแล้วพ่อก็เลิกไปแล้วผู้หญิงเนี่ยก็คือไปหาผู้ชายคนใหม่มีการเหมือนกลับมาหากันอีกพอกลับมาหากันได้สักพัก ผู้หญิงทางนี้ก็กลับไปหาผู้ชายทางนั้นอีกประมาณ2 หรือ 3 รอบที่เหมือนว่าไปมาไปมากลับทุกคนมันอารมณ์มันไม่เหมือนกันอะสติแตกเขาคือเขาสติแบบมันหลุดไปจริงๆเขาแบบรักมากหึงมากห่วงมากคือแบบ ก็คือแบบมันยอมผู้หญิงคนนี้แทบทุกอย่างอะไรเงี้ยคือพูดได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือที่สุดของที่สุดแล้วรู้สึกโกรธนะที่แบบว่าเอามึงหลอกพ่อกูแบบนู่นนี่นั่นทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วคือเอาไปพูดแบบให้พ่อเราแบบเสียหายในเรื่องของเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องในปัจจุบันพ่อเราใช่ไม่ดีตรงที่เขาไปดังยิงเด็กคือไม่ควรมันเป็นเรื่องที่แย่จริงๆที่แบบไม่มีใครสามารถรับได้
คือมันมีประเด็นว่า ฝั่งผู้หญิงเนี่ยคือฝั่งชมพู่ ทางฝั่งนี้บอกเคยไปงัดห้องพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกับไปงัดห้องพักพ่อเพื่อเอาทรัพย์สินอะไรบางอย่างไป
แต่ฝั่งทางนั้นก็บอกก็ต้องการจะไปทวงคืนกุญแจเรื่องมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นชื่อของเธอ
แล้ว ห้องนั้นน่ะก็คือซื้อร่วมกันด้วยเอาเงินประกันโควิดตอนนั้นที่ป่วยโควิดด้วยกันทั้งคู่ซื้อด้วยกัน
ตอนนั้นได้เจอจ่ายจบ100,000ใช่ไหมคนละแสนละสิ
ค่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อ บรรยากาศที่งานศพ4ชีวิต คือฝั่งลูกของคุณชมพู่2 คน7 ขวบกับ9 ขวบ แม่คุณชมพู่ซึ่งคือยายของเด็ก แล้วก็ป้าของคุณชมพู่ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า และที่นี่ น้องสาวของชมพู่ ก็บอกนะครับ เหตุการณ์ที่มีปัญหาหึงหวงกันเนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำ หนักที่สุดเคยถึงขนาดว่าอดีตพี่เขยก็คือนายโบ้เนี่ย เคยเอาปืนมาดักรอพี่สาวที่ลานจอดรถคอนโดแห่งนี้แล้วใช้ปืนจี้ให้ลงจากรถและเอาปืนจ่อนำตัวขึ้นห้องพักโดยปืนจ่ออยู่กับตัวพี่สาวตลอดเวลา
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังตำหนิไปว่าโอ๊ยทำแบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ไม่คาดคิดจริงๆว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ โดยเฉพาะ มาทำกับหลาน2 คนตัวเล็กๆด้วยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เขาขู่พี่สาวหนูตั้งแต่คบกันทีแรกเขาบอกเขาเป็นคนขี้หึงมากค่ะมีผู้ชายที่ไหนเข้ามาใกล้เขาก็จะหึงหวงและเขามีอารมณ์รุนแรงค่ะเขาส่งข้อความมาหาหนูตอนช่วง3 โมงเช้าแล้วหนูไม่ได้เปิดอ่านช่วงที่เขาหย่ากันเขาโทรมาบอกหนูว่าเขาจะฆ่าให้หมดคนที่เกี่ยวข้องเขาเอาปืนมาขู่จี้ขึ้นห้อง เพื่อที่จะขอคืนดีจี้ที่รถแล้วบังคับขึ้นห้องไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำหลานหนูทำไม หลานหนูไม่รู้อะไรเลยอะเขายังเล็กอยู่เลยอะ แม่หนูก็ไม่รู้เรื่อง เขาตั้งใจยิงให้ตายทุกคนเพื่อที่จะให้พี่สาวหนูตายทั้งเป็นหัวสาปแช่งให้เขาไม่ให้ตายดีไม่ให้เขาได้ผุดได้เกิดขอให้เขารับกรรมขอให้เขายิงตัวเองตายในวันที่เขายิงตัวเองตายอย่างนั้นทุกๆวันจนกว่าเขาจะสิ้นอายุไข
อ๋อ ยังไงก็ต้องเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น